สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับติโอเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง slope ครับ ตามหญ้าคลิปนี้ตามหญ้าขึ้นเนิน ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบหลานักกอล์ฟก็ตีตามเบอร์เบอร์เดิมครับลูกไว้ตำแหน่งขาขวา การตีไม่ต้องมี divot ครับตีให้ผ่าน แล้วเผื่อขวาเอาไปนะครับลูกจะเลี้ยวไปอย่างนี้ครับดูนะครับ ดูนะครับตามหญ้านะครับ ผ่านออกไป เห็นไหมครับ เผื่อขวามา เผื่อขวาไปเผื่อขวาไปแล้วตีผ่านออกไปครับ โอ้ไม่ดีครับลูกนี้ไม่ดีไม่ดีนี่คือไม่ดี ตีผ่านออกไปเลย เห็นไหมครับ นี่ตีขวามาซ้ายเห็นไหมครับ ต้องผ่านออกไปเลย เห็นไหมครับ ลูกมันจะโค้งเข้ามาอย่างนี้นะครับอย่างลูกแรกเมื่อกี้โปรโชเนี่ยไม่ดีคือไม่ถูกต้อง อีกสองลูกเมื่อกี้ถูกต้องคือขึ้นตามเนิน ลูกไว้ขาขวาเหมือนกัน ตีขวาเข้าไปนะฮะเผื่อลายขวาตีผ่านลูกไปลูกจะงอเข้ามาอย่างนี้ ถ้าเราไปตีติดนะครับไม่ได้เพราะเป็นเหล็กเหล็กระดับเหล็กกลางแล้วเหล็กแปดเหล็กเจ็ดเหล็กหกพวกนี้ไม่ได้ไปตีกัดมันจะไม่เข้าต้องตีผ่านออกไปเลยครับ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญลูกไว้ตำแหน่งขาขวาเลนขวา ตีผ่านออกไปนะครับระยะเหล็กเบอร์เดิมนะครับไม่ต้องไปเพิ่ม อย่างลูกแรกโปรตีโชว์เมื่อกี้กัด divot อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ถูกต้อง ลูกสองลูกสามเมื่อกี้ผ่านออกไปนะครับนะครับสไตล์โปรโอ่งอย่าลืมนะครับ ลองดู ลูกไว้ขาขวาตีให้ผ่านขึ้นตามเนินเลนขวานะครับ ง่ายๆสไตล์โปรโอ่งอย่าลืม กดกระดิ่งติดตามโปรนะครับ ขอบคุณมากครับ